เอาใหม่สวัสดี
ค่ะ
วันนี้น้อง
นะสะ
ณฉัตรจะมาทำอะไรคะ
กระบาดค่ะ
กากบาทอะไรคะ
กระบาด
เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยพยัญชนะ
นะใช่ไหม
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ว่าน้องณฉัตรจะกาถูกหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าโจทย์เขาบอกว่าไงเอ่ยเขาบอกว่าแบบฝึกหัดทักษะพาเพลินเตรียมความพร้อมสู่อนุบาลปีที่สองนะครับโอเคเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับกากบาทตรงพยัญชนะที่มีความสัมพันธ์กับภาพดังนั้นตัวพยัญชนะกับภาพต้องยังไงครับ ต้องถูกต้องใช่ไหมลูกเอาตัวแรกเป็นตัวอะไรครับ
ตัวเต่า
อ่าตัวเต่าอันไหนน่าจะเป็นตัวเต่าครับ เอากากบาทเลยกากบาทกากบาทใหญ่ๆเลย
กระบาดให้ใหญ่อีก
ครับใหญ่ๆเลย เอาถูกหรือเปล่า ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูกต้องเอาเก่งมากเอาตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็นอะไรครับเขาเรียกอะไรเอ่ย
อืมต่อถุง
อ่าถอถุงเอาไหนตัวไหนเป็นถุงถอถุงเอากากบาทเลย
มี
เอาตัวต่อไป ตัวต่อไปเป็น
ทหาร
อ่าไหนตัวทอทหารครับ
อืมตัวทหารอยู่นี่
เอากากบาทเลย โอเคเอาต่อไปครับ
อันนี้มันมี
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาตัวต่อไปเป็นอะไรครับ
ประเทศไทย
เอาตัวข้อที่สี่ก่อนสิอะไรเอ่ยประเทศไทยเขาเรียกอะไร
ประเทศไทย
เขาเรียกอะไรเอ่ยรู้ไหม
ประเทศไทย ประเทศไทย
เขาเรียกอะไรรู้ไหม
อันนี้เหรอ
ครับผม
อืมเราดูฮู้
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าธงชาติอันไหนเป็นทอธง
ไม่ใช่อันนี้เป็นเราเคยฮู้อันนี้เป็นตรงซาด
อ่าแสดงว่าเราต้องกากบาทตรงไหน
ตรงนี
ตรงกลางไหน้ โอ้โหเก่งมากเก่งมากเอาต่อไป
โนหนู
อ่าอันไหนเป็นนอหนูครับ อ่านอหนูจะคล้ายกับมอม้านะลองดูให้ดี ถูกต้องหรือยัง
และ
อ่าโอเคต่อไป
ไม่มา
อ่าอันไหนบอใบไม้ลองดูก่อนสิ อ่าคล้ายๆกับปอปลานะเธอดูให้ดี อ่าโอเคตัวต่อไปตัวที่เจ็ดเป็นเขาเรียก เขาเรียกอะไร
ปอปา
อ่าปอปลาตากลม อ่าตัวข้อที่เก้า
สะ การบาษาไม่ต้องบอก
เอาแล้วเธอไม่รู้หรือว่าตัวอะไรตัวนี้ตัวอะไร
เป่าพึ่ง
อ่าเก่งเก่งเก่งเอาต่อไปข้อที่เก้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เธอรู้จักหรือเปล่าเนี่ยเขาเรียกอะไร
เอา ปอ ฟ้า
อ่าเก่งมากเอา
เอาเมื่อกี้เป็นทางหมอ
ครับเอาตัวสุดท้ายข้อสุดท้ายเป็นตัวอะไรครับ เขาเรียกอะไรรู้ไหมนี่ เขาเรียกว่าพอผ่านวางตั้ง อ่าโอเคเสร็จแล้วไหนให้คุณพ่อดูก่อนที่ถูกหมดไหม เธออย่าให้ยับนะ เธอจะได้ทำต่อเอาโอเค ข้อแรก ต่อเต่าถูกต้อง ทอถุงถูกต้อง ทอทหาร
ถูกต้อง
ถูกต้อง ทอธงถูกต้อง นอหนูถูกต้อง บอใบไม้ถูกต้อง ปอปลาถูกต้อง ผอผึ้งถูกต้อง ฟอฝาถูกต้อง และพอพานถูกต้อง อ้าโอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อย ถูกหมดเลย เอาปรบมือให้ตัวเองก่อนปรบมือให้ตัวเองก่อน โอเค เอาบอกเพื่อนๆ อย่าลืม อย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมทบทวนแล้วก็ อย่าลืมทบทวนก่อนเร็ว
จะเกด้วยนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ก็ได้
กด Subscribe ด้วย เอา bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye เพื่อนๆหันมาหน้าหาเพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย